หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีเรื่องหนึ่งเรื่องมาเล่าสู่กันฟังพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ HK สี่หนึ่งเจ็ด จากค่าย VFC นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนตัวรับลูกในเรือนท็อปไปใช่ไหมครับ และทีนี้ก็แขวนแล้วก็เอามาลองยิงบ้าง ทีนี้มันเกิดปัญหานะครับก็คือลูกออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็เบานะครับ recoil เบาอย่างที่ผมบอกไปตอนนั้นนะที่เคยบอกว่าเอ๊ะรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็บางทีมีฟีดมีแจมบ้างนะครับ อันนี้ผมลองให้ดูนะครับ ใส่ลูกไว้ประมาณนึงนะครับ แล้วก็อัดแก๊สเรียบร้อยนะครับ นี่ อ่า อ่า แล้วเพื่อนดูที่ผ้านั่นก็ได้นะครับ ตรงตรงนู้นนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ผม อ่ะ ลูกไม่ออกแล้ว แล้วแก๊สรู้สึกเบาเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีสองลูกออกฟีดออก อ่ะ ก็เลยต้องวิเคราะห์หาหาเหตุผลกันว่าจะเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ไม่ค้างเลยนะ เพราะว่ามันอ่อนเบาอ่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยลองเช็ค อ่าเปิดดูว่ายังไงนะครับ ก็เลยได้ อ่าบทสรุปมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมอ่ะ เจอแบบนี้ไงอาการผมเป็นแบบนี้นะ ซึ่งบางท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาพูดคุยอีกหนึ่งข้อมูลนะเผื่อจะเป็นข้อมูลให้มิตรสหายได้นะครับ ก็คือนี่อันนี้คือโบของมันนะครับ โบเดิมของมันนะครับนี่ ของเดิมโรงงานเลยนะครับสามปีกว่าแล้วตัวนี้รู้สึกว่าสปริงใน nozzle รู้สึก nozzle เนี่ยมันจะเบามันจะเหมือนกับว่า เด้งเบาอ่ะผมความรู้สึกของผมนะผมก็เลยว่าเออหรือว่าไอ้นี่มันจะมีปัญหานะผมก็เลยถอดดูวิธีถอดถอดยากมากและใส่ยากมากผมไม่ได้ถอดให้ดูนะมันจะมีน็อตสี่แฉกตรงนี้เนี่ยครับถอดตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดหกหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็ <laughs> น็อตแบนสองตัวนี่นะครับแล้วก็ถอดออกดึงตัวนี้ออกมานะครับมันจะมีตัวล็อกตรงเนี้ยดึงออกมาแล้วก็ถึงจะดึงนี้ออกมาได้นะครับปรากฏว่าผมดึงดูอ่ะสปริงนี้ผมว่ามันอ่อนมันนิ่มนะผมก็เลยแบบเอาไงดีวะพอดีไปเห็นที่ลูกี้นะครับเขาเอาอะไหล่อ่าตัวนี้เข้ามาขายนะครับจะเป็นตัวตัว standard ตัว original นะสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับมาขายผมก็เลยลองสะจะลองสั่งมา อาสั่งลูกสูบมานั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย <laughs> มันเกิดปัญหาคือไอ้โบผมตรงนี้แม่งล้าวเว้ย <laughs> มันล้าวอ่ะผมไม่รู้เพราะอะไรนะขนาดปืนไม่ค่อยได้ยิงนะก็เลยสั่งมาแม่งทั้งโบเลยเนี่ย <laughs> ทั้งตัวโบด้วยตัว nozzle ด้วยนะครับก็คือตัวนี้นี่เองนะครับนี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับใหม่ๆกิ๊กๆเลยอ่าแล้วก็อ่าเนี่ยมันจะดูแข็งกว่าไอตัวน็อตสปริงเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคือความเสื่อมหรืออะไรนะครับอันนี้คือกล่องเขาเป็นงานของ VFC เขาแหละไต้หวันนะ original เลยนะครับเดิมๆเลยนะเป็นอะไหล่เดิมนะก็เลยเอามาเปลี่ยนดู แล้วก็หายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะอ่าเดี๋ยวผมขอบรรจุลูกใส่แก๊สแล้วเดี๋ยวใส่โบเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ เปลี่ยนโบแล้วก็บรรจุลูกบรรจุแก๊สเรียบร้อยนะครับอ่ะรับชมกันเลยนะครับใส่เข้าไปครับปึ้ง อ่าลองดูตรงนู้นนะครับว่าเป็นไงนะครับนี่ เห็นไหมครับแรงกว่าเห็นไหมครับอ่าลูกออก ดูครับ อ่า อ๋อ recoil แรงมานะครับนี่นะ อ่าแล้วก็ลูกหมดโบ๊ะค้างนะครับโบ๊ะค้างนี่ ลูกออกทุกนัดนะครับแล้วก็โบ๊ะค้างตามปกติเพราะว่ามันมีแรง recoil แล้วนะครับก็ ใช้ได้นะครับผ่านนะครับแสดงว่าเหตุเหตุของผมที่เกิดขึ้นน่ะที่ ลูกออกบ้างไม่ออกบ้างอ่าโบวิ่งเบาแก๊สเบาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า nozzle นั่นเองนะครับแต่คิดว่าเป็นแต่เป็นที่แค่ลูกสูบกับสปริงมันนั่นแหละอาจจะเป็นที่สปริงมันมันล้ามันย้วยแล้วนะครับเพราะว่าลูกสูบมันผมเห็นยังปกตินะไม่ได้ล้าไม่ได้อะไรนะครับก็เลย <laughs> เปลี่ยนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้โบผมก็มันก็มีปัญหาก็เลยเปลี่ยนหมดเลยนะครับก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับโอเคทำงานปกติสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับเลยมาพูดคุยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเพราะว่าไอ้เหตุแบบ ลูกออกบ้างไม่ออกบ้างอ่ะส่วนใหญ่มันจะมาจากขาเตะลูกเนี่ย แล้วผมสังเกตขาเตะลูกของผมมันมันบินบินเบี้ยวเบี้ยวไงไม่รู้ด้วยนะตัวเนี้ยนะมันบินบินเบี้ยวเบี้ยวด้วยอาจจะการใช้งานนะครับลูกมันก็เลยออกไม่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 ดีเท่าที่ควรนะไม่เหมือนเดิมนะแต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติละลูกออกปกติทุกอย่างละทำงานได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแล้วนะครับเลยมาเล่าให้ฟังนะเผื่อใครเจออะไรแบบนี้นะก็สามารถใช้ประยุกต์กับตัวอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดบางใดต้องขออภัยด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ